อะไรอะคะ
ยกเรายังไงยังไงไหนเล่าให้ฟังหน่อยสิจ๊ะ
ผมเป็นนายกสมาพันธ์เกลียดร้อนในแห่งประเทศไทยฮะ
ร้อนใน
นี่
ฮะ
ร้อนใน
นี่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมเรื่องจริง
โอ้นี่เป็นวาระแห่งชาติเลยฮะ
ใครเป็นคนตั้งเหรอคะเนี่ยอยากรู้จัง
อยาก
ผมเนี่ยแหละฮะเป็นคนตั้งขึ้นมาดื้อๆเลย
อ๋อตั้งตัวเอง
คุณคะคุณ
อยากแหกปากให้ดูจังเลยพี่ก็เป็นโอ้พี่เป็นบ่อยอ่ะ
โอมาเป็น
ไหนดูสิฮะ
เออ
โอ้โหไกลไปอะ
อ๋อโอเคฮะ
ไหนไหนยังไงที่มาที่ไปอ่ะนะไหน
เออมันยังไงอ่ะ
คือบ้านเราเนี่ยก็ต้องบอกว่าโรคร้อนในเนี่ยอยู่คู่สังคมไทยนะฮะถ้าเกิดตามหลักของแพทย์จีนเนี่ยบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศประเภท
ค่ะ
บ้านร้อน
ประเทศหยาง
อื
คือ
ม
คนจีนเนี่ยเขาจะมีสมดุลหยินกับหยาง
หยินหยาง
หยินอาจจะหมายถึงเย็นหยางหมายถึงร้อนอะไรประมาณนี้ฮะบ้านเราเนี่ยเป็นประเทศหยาง แล้วของกินที่มีฤทธิ์ร้อนบ้านเราเยอะของทอด หมูไก่อะไรอาหารต่างๆเนี่ยทำให้ร่างกายของคนไทยเนี่ยเสียสมดุล
จ้ะ
ทำให้เราร้อนในแล้วไหนจะเราจะนอนน้อยทำงานหนักเครียดอะไรประมาณนี้อีกฮะ
อ
อืมื
ม
ภาพที่เห็นนี่ผมนี่ก็ไปเดินขบวนฮะรณรงค์ให้ชาวไทยเนี่ยตระหนักถึงปัญหาร้อนในฮะแล้วมีการแจกไม้หนีบ ว่ากันว่าอาการร้อนในเนี่ยไม่ต่างอะไรกับไม้หนีบปาก
จ้ะ
เจ็บ
มันจะ
ทำไมอ่ะ
จริงนะ
เจ็บเจ็บทรมานนี่มัน
เจ็บเจ็บนะ
เจ็บมาก
จะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเดี๋ยวดิเห็นไหม
โอ๊ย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 
เดี๋ยวเห็นไหมฮะ
อันนี้ยิ่งกว่าไม้
โอ๊ย
เห็นไหมเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะ
หนีบอีก
อ๋อ
เห็นไหมฮะ
เจ็บจริงใช่ไหมเจ็บจริง
เออ อันเนี้ย อาการร้อนในมันจะเป็นแบบนี้ เราก็เลยแทนค่าไม้หนีบปากว่าเนี่ยมันเหมือนอาการร้อนในเห็นไหมคนก็ลองหนีบดู
ก็ลองเดี๋ยวเจ็บจริงไง
ไม่เออรู้เหตุแล้วมันจะแก้ยังไงอะแค่ดึงไม่ไม่หนีบออกอะมันได้แต่ว่าเวลาเราร้อนในในปากเรามันไม่ใช่ง่ายๆ
ที่ร้อนจริงๆอ่ะเราทำ
ให้หาย
อย่างนี้ไง
ยังไงอ่ะ
เร็วๆอ่ะเนาะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องทานอาหารหรือดื่มเครื่องดื่มที่มันมีฤทธิ์เย็นฮะ
อ๋อ
อ๋อแก้
ชาวจีนเนี่ยเขาคิดมากันเป็นพันๆปีแล้วฮะว่าสมุนไพรที่มีฤทธิ์เย็นเนี่ยที่เรียกว่าจับเลี้ยงเนี่ยนะฮะ
อ๋อ
ค่ะ
สามารถเอามาต้มแล้วก็ดื่มเป็นเครื่องดื่ม
จ้ะ
ซึ่งในสมัยนี้เนี่ยเราไม่ต้องมานั่งต้มเหลียงจุ้ยจับเลี้ยงอะไรให้เสียเวลาละเพราะ
อืมอืม
โอ้ไม่มีเวลาทำ
เรามี มีผลิตภัณฑ์ที่มันสามารถดื่มให้ฤทธิ์เย็น
เออก็สะดวกดีเนาะ
ฮะ
ค่ะ
นั่นนั่นก็คือชาขาวผสมสมุนไพรฤทธิ์เย็น 6 ชนิดที่ชื่อว่าเพลิฟูเฮอร์เบิลที
แล้วถ้ากินมากๆเราจะเป็นเย็นเกินไปป่ะธาตุเย็นเยอะไปไหมหรือว่ายังไงคุณคุณแนะนำหน่อยสิกินวันละกี่ขวดดี
ไหนลอง
คือจริงๆแล้วต้องบอกว่าเนี่ย
จิบได้เรื่อยๆมะ
เวลาเราเวลามันกินแทนน้ำเปล่าได้เลยนะฮะ
อ๋อ
อ๋อ
เพราะว่าเพราะว่ามันมันคือมันช่วยรักษาสมดุลในร่างกายบอกได้เลยว่าคุณกินคุณอยู่ในประเทศหยางเนี่ย
จ้ะ
คุณกินเข้าไปเท่าไหร่ คุณไม่มีคำว่าหยินเกินไปอยู่แล้ว
อื
อืมเพราะว่า
ม
และยิ่ง
ยังไงร้อนอยู่ข้างนอกอยู่แล้ว
ถูกฮะแล้ววิถีชีวิตคนเมืองเนี่ย นอนน้อยเครียดทำงานหนักกินของทอด นี่นั่งเมาส์ข่าวชาวบ้านนี่มันเกิดความเครียดโดยเราไม่รู้ตัวนะ เพราะฉะนั้นน้ำเปล่าเนี่ยขอให้สาดทิ้งไปเลย
คุณคะคุณก็มาซื้อสิคะแล้วก็เอาเทวิกุมาวางสิคะ
เอามาให้หนู
แล้วนี่คุณก็ดื่มของเพื่อนคุณไปจะครึ่งแก้วแล้วนะที่คุณบอกให้สาด
เดี๋ยว
อืม
สาดไปลงคอคุณไปต้องเยอะ
นี่ผมดื่มแล้วถ้าจะบ้วนทิ้งเพราะว่าตั้งแต่ในผมดื่มชาขาวผสมสมุนไพรหกชนิดเพลิฟูคาร์โบทีเนี่ยน้ำปรุงน้ำเปล่าผมไม่สนใจเลย
แนะนำให้คุณคุยกับการตลาดเลยแล้วก็นำเครื่องดื่มมาวางดี
ถ้าน่าจะเป็นการทำให้พวกคุณได้รับสิ่งดีๆแล้วก็ผมยอมนะ เดี๋ยวผมคุยให้
โอ้น่ารักเนาะ
โฆษณาคุณอาจจะแพงหน่อยแต่ผมยอมเพื่อให้คุณได้มีโอกาส
คุณคะคุณคุณ
โอ
ได้ดื่ม
คุณไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะคะ
้ยไม่ได้แพงอย่างที่
ไม่แพง
ไม่
คิด
เลยนะฮะ
แพงค่ะไม่แพงค่ะ
ค่ะ
อ๋อครับผม
แหม
เออเครื่องดื่มเป็นธาตุเย็นแต่แต่งตัวธาตุร้อนเนอะเหมือนอะไรคะคุณศรีพันธ์
เออ แต่งตัวเหมือนกรวยจราจรไง
อ่าเลี้ยวเข้ามาโบกมาพี่มาเนี่ยเราชอบดึงกระจอกตลอดเลย
ชอบอ่ะ
เออ แล้วลูกคงลูกค้าที่ไหนจะมาลงอะครับ เออ แล้วพี่คนนี้เนี่ยชี้บอร์ดเป็นคูลิลี่เลยเขาจะให้เราทำอะไรฮะเนี่ย
เขาจะให้เราแจกบัตรไทยซุปเปอร์โมเดลไง
แจกบัตรไง
คุณอยากดูไหมเดี๋ยวจะให้ดู